ระวังเสียงลุกขึ้นมา
มือไม่พายแต่ก็เอาเท้าลาน้ำนะครับ อยู่ในกล้องอะดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปอยู่ในใบตอง ไปออกมาพอดี บาย
สวยงาม
เยี่ยมครับ Hunter Z29 Z29 ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ถ่ายรูปครับ
ขยับมากไม่ได้นะปลาอยู่ใกล้ จะไปตามมัน
ผมถึงนั่งนี่
ขยับมากกลัวมันนี่ เต็มรักไหมเต็มรักไหม เย็นเย็นเย็นมีสวิง
เรียบร้อยครับ Hunter
เสี
Z29
ย gripper ผมเดี๋ยวค่อยกลับมาสวิง gripper มีไหม
มีพี่
มา gripper กันดีกว่ามาผมคีบให้หรือเสียคีบเอง
เนี่ย gripper อย่างเงี้ยพี่
เสียหลังไว้ด้วย บนล่าง ล่าง ใจเย็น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  เกือบหลุดมือ งามอยู่ โทษทีครับ
โอ้ย วันนี้เราก็ อยู่กันที่บึงละหารนะครับ ตามมา นานเหมือนกันครับตัวนี้ เหยื่อที่เราใช้นะครับตัวนี้วันนี้ก็เป็นแบบเหยื่อผิวน้ำตัวเล็กๆนะครับ Hunter Z29 โอ้สัก4 โลได้ครับตัวนี้ โอเค ก็เดี๋ยวจะปล่อยมันไปนะครับ ให้มันไปเลี้ยงลูกต่อ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter Z29 กับสาย PE 3 ครับ วันนี้ใช้ PE 3 โคนอตพัด โอเค ถ่ายรูปครับ Hunter Z29 ดีครับ เอายังจะไปยัง อยู่ในกล้องอะดีแล้ว จะได้ไม่ต้องไปอยู่ในใบตอง ไปคอกมาพอดี บ๊ายบาย
สวยงาม
เยี่ยมครับ Hunter Z29
นิดนึง ประมาณนั้น แต่ยังไม่ขึ้นนะ ขึ้นแล้วเห็นไหม อากาศแต่ไม่โดนแน่ ตึงไม่เสีย
อ่ะไม่ตึง
แปลก
ผมหมุนมันไม่ตึงนะไม่งั้นผมก็วัดเลยดิ
เฮ้ยระวัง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  เฮ้ยอะไรขนาดนั้นเหรอ
มันลื่นด้วย
เดี๋ยวระวังเดี๋ยวยกลุกขึ้นมาเออ โอ้โห หงายท้องหงายไส้เอาเยอะแท้ เฮ้ยจะขาดเดี๋ยวรถจะเอาลูกขาด
ตัวผู้กัดก่อนอีกเอ้ย Hunter Z29 ครับวันนี้เราก็มาตีชะโดคอกกันอยู่ที่บึงละหารนะครับ คอกนี้ตามมาแต่เมื่อวานแล้วครับ คอกมันเล็กมากแล้วลมมันก็แรงเมื่อวานก็เลยเข้าป่าเอามันไม่ได้ครับวันนี้ก็ มาตามหามันแต่เช้าครับ พูดนะครับ นี่ครับตีชะโด เหยื่อตัวเล็กๆก็ทำได้ครับ ฮันเตอร์ Z29 ครับ ใช้งานง่ายครับตีไปแล้วก็กอกลับตีไปแล้วก็กอกลับ ไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้น่าจะแค่2 โล2
สองนิด
โลนิดๆฝากผลงานไว้ด้วยครับ
โลครึ่งอะไรได้
Hunter Z29 Z29 ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ถ่ายรูปครับ
อ๋อครับพี่
ตกแล้วก็ปล่อยมันไปครับ
เดี๋ยวหัวมันเข้าไปนะ มันเป็นรูขาด
เอาไปกินก็ไม่อร่อยนะครับ ปล่อยมันไว้ตกปีหน้าดีกว่า ไป
เหวี่ยงบางด้วย
เยี่ยมครับ Hunter Z29